โอเคทุกคนครับถึงเวลาที่โอบิโตะเขาจะได้โชว์เสียงอันทรงพลังของเขาแล้ว นี่ โอบิโตะทีวีนี่เดี๋ยวพี่เอาชื่อพี่ให้เลยนี่ โอบิโตะทีวี ร้องเพลง ร้องเพลงแป๊บนึงครับ สู้ไม่ได้ของซิลฟู นี่ ซิลลี่ฟูฟังดีๆนะ กรรมการฟังดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวพลาดไปนิดหน่อยอาจจะแบบให้คะแนนไม่ถูก <laughs> นะ อาจจะให้คะแนนไม่ถูกนะฮะ สู้ไม่ได้ มาดูคอมเมนต์คนดูก่อนว่าพูดพูดถึงพี่กันยังไงบ้างพร้อมอัดแล้วพร้อมอัดแล้วยิเค โอเคโอเคนะ โอ้ยโฆษณา ไม่มีไม่มีพรีเมียม เธอจะลองกับใครประชันกับใครมีแต่เธอที่หนึ่ง แล้วความจริงที่เป็นอย่างนี้ที่ทำอย่างนี้ตัวฉันเองก็ไม่รู้จะพูดเรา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 ฉันคงจะตามเธอไม่ทันเธอพูดเราพูดเราพูดเราฉันคงจะ จะพูดเราพูดเราพูดเราฉันคงจะตามเธอไม่ทันเธอพูดเราพูดเราพูดเราฉันคงจะฉันคงจะสู้ไปเลย สู้ไปเลย สู้ไปเลยฉันคงไม่เป็น สู้ไปเลย สู้ไปเลย สู้ไปเลยฉันคงไม่เป็น เธอจะทำอะไร เธอจะทำกับใคร ฉันจะทำได้ที่อื่น ฉันก็คงไม่เข้าใจให้เธอไว้ใจ ไม่ปักไว้น้ำน้ำ ฉันคงจะตามเธอไม่สนเธอพูดพูดพูดฉันคงจะ เธอพูดพูดพูดฉันคงจะตามเธอไม่สนเธอพูดพูดพูดฉันคงจะฉันคงจะ เราเราเราจะกันไม่สู้กัน ที่ปากเธอมันต้องผูกฟันฟันฟัน พอแล้ว จบเพลง <laughs> สู้ไม่ได้ครับนะร้องเป็นแค่นี้แล้วครับผม โอ้ย ไอ้เหี้ยเพลงนี้แม่งเหนื่อยจริงๆนะ โอเคก็จบไปแล้วครับ คะแนนได้เท่าไหร่ครับกรรมการรีบให้ซะ <laughs> รีบให้แล้วไปฟัง